ก็แค่รักไร้เดียงสาตอนที่สาม บริพัตรแวะมาส่งธนาทิพย์ที่บ้านหลังเลิกเรียนเพราะเป็นทางผ่านแม่เขาเพิ่งกลับมาถึงพอดีชายหนุ่มจึงรีบลงจากรถไปประคองแม่เข้าบ้านแม่เขาใช้บริการรถสองแถวที่เหมารับกันเป็นรายเดือนไปส่งและไปรับกลับจากตลาด ถึงแม้ว่าท่านจะตาบอดแต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ดี แม่หิวไหมผมแวะซื้อไก่ย่างมาด้วย เปลืองตังค์นะลูกไข่ต้มฟองเดียวแม่ก็อิ่มแล้ว นางผ่องยื่นมือสเปะสปะมาเกี่ยวแขนลูกชายที่ประคองแม่เข้าไปข้างในบ้าน เงินออกผมก็อยากให้แม่กินอะไรดีๆบ้าง ชายหนุ่มรีบเอาไก่ย่างไปใส่จานพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆสองถุงพร้อมร้องบอก ไปอาบน้ำให้เย็นๆก่อนนะ แกก็เหมือนกันนะไปอาบน้ำก่อนค่อยมากินข้าวจะได้กินได้เยอะๆ ครับแม่ ธนาทิพย์เตรียมจัดโต๊ะเอาไว้แล้วเก็บกวาดบ้านปล่อยให้แม่อาบน้ำก่อนเพราะมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียวเขามองห้องเล็กแคบแล้วถอนหายใจวันหนึ่งเขาจะทำให้แม่สบายจะทำให้ท่านหลุดพ้นจากความจนนี้ให้ได้ ธนาทิพย์นั่งมองแม่กินไก่ย่างตัวใหญ่และยิ้มแม่ที่อดทนเลี้ยงดูเขามาคนเดียวหลายปีทั้งที่พิการเมื่อก่อนแม่ก็มีสายตาที่ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่เพราะโรคประจำตัวบางอย่างทำให้มีผลต่อดวงตาและความจนทำให้ไม่มีเงินรักษาแม่เลยต้องเสียการมองเห็นข้างหนึ่งบอดสนิทแต่อีกข้างยังพอมองเห็นรางๆแม่อดทนกินไข่ต้มทุกวันเพื่อเก็บเงินเอาไว้ให้เขาเรียนต่ออีกไม่กี่เดือนเขาก็จะเรียนจบแล้วเมื่อไหร่ที่มีงานดีๆทำแม่จะไม่ต้องกินไข่ต้มอีกแล้ว อร่อยไหมแม่ อร่อยสิแต่ซื้อไก่มาตั้งเป็นตัวแบบนี้เก็บไว้กินตอนเช้าด้วยนะลูก ไม่ต้องหรอกแม่ผมมีเงินเลี้ยงแม่แขกให้ทิปมาเป็นพันเลยเมื่อคืน ไก่ตัวเดียวไม่กี่ร้อยหรอกนะนานๆที ธนาทิพย์บอกแล้วแกะน้ำส้มคั้นจากขวดเทใส่แก้วให้ น้ำส้มด้วยแม่อายุเยอะแล้วนะต้องกินอะไรบำรุงบ้างผมอยากให้แม่แข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆขอบใจลูกคนเป็นแม่ยกมือมาลูบหน้าลูกชายยกแก้วน้ำส้มขึ้นมาดื่มแล้วยิ้มกว้างๆอร่อยจริงๆด้วยนะ ถ้าแม่ชอบผมจะซื้อมาให้กินบ่อยๆ อืมเปลือง แม่คนเดียวผมซื้อให้กินได้นะ ชายหนุ่มหัวเราะพอแม่อิ่มแล้วก็ประคองแม่ให้ไปห้องนอนจัดการทำความสะอาดถ้วยชามแล้วไปนั่งทำรายงานต่อชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ตั้งแต่จำความได้มันทำให้เขาต้องขยันมากกว่าคนอื่นทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงานแม้จะทำงานกลางคืนแต่เขาก็พยายามให้มันกระทบกับการเรียนน้อยที่สุด รอยยิ้มบางๆจุดขึ้นบนใบหน้าของธนาทิพย์เมื่อนึกถึงอดีตเมื่อสิบกว่าปีก่อนช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขมีชีวิตชีวาและความทุกข์ความเจ็บปวดที่เกาะกินลึกในใจเขามามากกว่าสิบห้าปี นรมนในวัยสามสิบสามมองรูปถ่ายขาวดำที่ติดอยู่บนเจดีย์เก็บอัฐิของพ่อภายในวัดใกล้บ้านเพื่อจะมาบอกกล่าวท่านว่าเธอกับแม่จะพาท่านย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน พ่อคะ วันนี้มนมารับพ่อนะคะ เราจะไปเที่ยวกรุงเทพกัน หญิงสาวกราบแล้ววางพวงมาลัยลง พ่อไปอยู่กรุงเทพจะได้คุ้มครองหลานนะคะ ให้รอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกา อย่าให้เขาประสบพบเจอกับเรื่องเลวร้ายเหมือนอย่างที่มนเจอ หญิงสาวมองจ้องไปยังรูปถ่ายแล้วน้ำตาเอ่อ ยื่นมือสั่นๆมาลูบรูปของพ่อเบาๆ มนขอโทษนะคะพ่อสำหรับทุกอย่างที่มนทำผิด พ่อให้อภัยมนนะ น้ำตาค่อยๆแล่นมาเอ่อแล้วร่วงเมื่อนึกถึงความผิดที่ตัวเองก่อ เสร็จหรือยังลูก รุ่งฤดีถือปิ่นโตมาหาลูกสาว หญิงสาวจึงรีบผุดลุกขึ้น ค่ะแม่ มนกำลังจะเอาอัฐิพ่อลงมา นรมนยืดตัวเอาโกศอัฐิมากอด ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี เธอก็ไม่อาจลืมวันที่พ่อกระเสือกกระสนมาขาดใจตายหน้าบ้านต่อหน้าต่อตาเธอได้ ไปอยู่กรุงเทพนะพี่ ที่นั่นมีอะไรสนุกสนุกเยอะแน่ๆ มีรถไฟฟ้ารถใต้ดินเยอะแยะไปหมด พี่น่าจะชอบ รุ่งฤดีบอกสามี น้ำตาตัวเองก็ชักคลอขึ้นมาเหมือนกัน การเสียชีวิตของสามีทำให้ผู้หญิงที่ต้องพึ่งพิงผู้ชายอย่างเธอและลูกต้องลำบากขนาดไม่มีข้าวจะกิน ไปเถอะค่ะแม่ มีอะไรต้องทำอีกเยอะ นรมนประคองโกศอัฐิของพ่อเดินออกไปพร้อมแม่ เธอเพิ่งดาวน์รถมือสองมาสองสัปดาห์ก่อน ยังต้องผ่อนต่ออีกหลายปี โชคดีที่เป็นรถของคนรู้จักคุ้นเคย จึงได้มาในราคามิตรภาพ พอให้ได้ขับไปทำงานและพาแม่ไปไหนต่อไหน รถมือสองแล่นมาจอดหน้าบ้านเช่าหลังเล็กในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดที่พ่อพาพวกเธอย้ายมาก่อนจบชีวิตลงในอีกสองปีต่อมา ต้นไม้ดอกไม้กำลังงามเลย เสียดายเหมือนกันนะ ประคบประหงมกันมาตั้งหลายปี สักวันเราจะมีบ้านของเราเองค่ะแม่ มนให้สัญญา แม่อยู่ที่ไหนก็ได้ลูก รู้ไหมว่าสิ่งเดียวที่ทำให้แม่ยังยอมมีลมหายใจอยู่ได้ก็คือมนนี่แหละ ลุงฤดีมองลูกสาวอย่างภูมิใจ มนไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังสักอย่างจริงๆ ตั้งแต่การเรียนและการใช้ชีวิต หญิงสาวเม้มปากตัวเองแน่น ไม่กล้าบอกแม่ไปหรอกว่าเธอไม่ใช่คนดีเด่อะไร ใจแตกใจง่าย ยอมนอนกับผู้ชายตั้งแต่ยังเรียนไม่จบมัธยม เคยท้องแถมยังเคยคิดจะทำแท้ง ลมหายใจของเธอทุกวันนี้มีไว้เพื่อแม่และลูกเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเธอก็คงจะจบชีวิตตัวเองไปนานแล้วเช่นกัน ว่าจะไม่ร้องแล้ว แต่น้ำตามันก็ไหลออกมาเงียบๆ คนเป็นแม่มัวแต่สารวนดูของในตะกร้าจึงไม่ได้หันมาดู พอหันมาอีกทีหญิงสาวจึงเช็ดน้ำตาออกไปจนหมดแล้ว แต่ในหัวยังมีภาพความทรงจำมากมายหลั่งไหล นรมนอาบน้ำเตรียมจะเข้านอน เหลือบไปมองกระเป๋า กระดาษแผ่นเล็กแลบออกมา เธอหยิบมาดูแล้วยิ้มเขิน หัวใจสาวน้อยที่ไม่เคยมีหนุ่มที่ไหนกล้ามาขายขนมจีบ เพราะพ่อห่วงลูกสาว พองคับอก ว่าจะนอนแต่ขาเจ้ากรรมก็พาตัวเองมานั่งหน้าคอมพิวเตอร์และส่งอีเมลถึงเจ้าของกระดาษ มนมาถึงห้องแล้วค่ะ วันนี้เพลงเพราะมากนะคะ พี่ทิพย์เก่งจัง นรมน นรมนนอนยิ้มทั้งคืน ตื่นมาตอนเช้าก็รู้สึกสดชื่น ยิ้มกว้างเมื่อเห็นอะไรก็สวยงามไปหมด จนคนเป็นพ่ออดทักไม่ได้ มีความสุขอะไรกันลูกหน้างี้เต่งตึงเชียว จริงเหรอคะ นรมนลูบหน้าตัวเองแล้วหัวเราะ เมื่อคืนกลับกี่ทุ่ม พ่อเป็นไข้ พอรู้ว่าลูกมีคนมาส่งก็เลยกินยาจนหลับไป ชานนท์นายอำเภอผู้ขึ้นชื่อเรื่องหวงลูกสาวเอ่ยถาม นรมนจึงรีบตอบ สี่ทุ่มค่ะพ่อ นานๆทีพ่อให้ไปได้นะ ให้ไปหนนึงแล้วก็อย่าขอบ่อย เห็นว่าสนิทกับหนูลิศหรอกนะ ไปแค่งานของลิศแหละค่ะพ่อ มนไม่สนิทกับคนอื่นหรอก ก็ดี แล้วนี่อีกปีเดียวก็จะจบแล้ว คิดเอาไว้หรือยังว่าจะสอบเข้าที่ไหน คนเป็นพ่อเห็นว่าพอมีเวลาจึงหันมาซักถาม มือก็ตักข้าวต้มเข้าปากไปด้วย ลิศเขาอยากเรียนมนุษยศาสตร์ เอกการโรงแรมค่ะ คนนี้เขาพูดเก่งชอบบริหาร ส่วนมนอยากเรียนศึกษาศาสตร์ค่ะ มนอยากเป็นครู พ่อไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ตามใจสิ เรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนจะได้มีความสุข พ่อขอแค่อย่างเดียว ตั้งใจเรียนก็พอ ขอบคุณค่ะพ่อ นรมนโล่งอก รู้ดีว่าพ่อกับแม่หวังจะให้เรียนแพทย์ แต่เธอประเมินความสามารถตัวเองแล้ว เธอไม่ได้หัวดีขนาดจะเรียนแพทย์ให้รอดได้ อีกอย่างเธอก็กลัวเลือดด้วย สอบเข้าไปมีหวังได้อยู่ที่เดิมไปหลายปี ของหวานนะพ่อ ลื่นฤดีเอาเต้าส่วนมาเสิร์ฟ นรมนไม่ขอรับ เพราะข้าวต้มถ้วยเดียวก็อิ่มจนแน่นท้องไปหมดแล้ว หลังอิ่มกันแล้วพ่อจึงไปส่งที่โรงเรียน ไม่ว่าเธอจะโตแค่ไหน พ่อก็ยังไม่ปล่อยให้นั่งรถประจำทางอยู่ดี เมื่อมาถึงโรงเรียน สิ่งแรกที่นรมนทำก็คือแอบเข้าไปที่ห้องสมุด เพื่อเช็คอีเมลจากคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นว่าอีเมลตอบกลับจากธนาทิพย์ คืนวันศุกร์พี่ไปร้องเพลงที่ผับ อยากให้ตัวเล็กไปฟังบ้างไปได้ไหม พี่ทิพย์ นรมนยิ้มเขิน มือก็พิมพ์แป้นคีย์บอร์ดตอบกลับไป มนไปไม่ได้หรอกค่ะ พ่อไม่เคยให้ไปเที่ยวกลางคืน พ่อให้ไปงานวันเกิดลิศนี่คือดีสุดๆแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ พี่เสียงดี จากตัวเล็กนรมน งั้นพี่ไปเล่นให้ฟังสดๆเอาก็ได้ ว่างวันไหนก็บอกนะ สำหรับตัวเล็กพี่ว่างเสมอ เลิกเรียนก่อนพ่อมารับก็ได้ จากพี่เสียงดี พี่ชอบชื่อนี้นะ ว่างขนาดนั้นเชียว มนไปเรียนแล้วนะคะ พอดีเอาหนังสือมาส่งห้องสมุด ก็เลยแวะมาเช็คอีเมล นรมนออกจากโปรแกรม เดินยิ้มคนเดียวกลับไปที่ห้องเรียน ได้ยินเสียงเรียกดังมาจากตู้โทรศัพท์พร้อมกวักมือ เธอจึงสาวเท้ามาหา โทรหาใครแต่เช้านะลิศ ลืมการบ้าน พี่เขยฉันน่าจะยังไม่ไปทำงานเลยว่าจะโทรบอกให้เอามาให้ แต่บัตรโทรศัพท์เงินหมด ตู้นี้กินเงินจัง ร้อยเดียวใช้ไม่กี่ที มียี่สิบ ยืมก่อนยืมก่อน ด่วน เดี๋ยวพี่เชษไปทำงานก่อน ลลิตารับเหรียญจากเพื่อนมาแล้วผลุบเข้าตู้โทรศัพท์สาธารณะ ครูหนึ่งจึงออกมา เรียบร้อยไปเข้าแถวหน้าเสาธงกัน เมื่อมาถึงแถวด้วยกันลลิตาก็หาวอดวอดเดาว่าเมื่อคืนกลับบ้านไปก็คงเก็บกวาดข้าวของที่เพื่อนๆทำเหลือไว้ ถ้าเมื่อคืนไม่กลัวว่าจะเกินเวลาที่พ่อตั้งไว้ก็คงจะอยู่ช่วยจนเสร็จ ง่วงเหรอ เออสิ อีพวกนั้นกินเสร็จตรงไหนก็วางถุงไว้ตรงนั้นเกลื่อน ฉันกลัวพี่ด่าก็เลยต้องเก็บจนเที่ยงคืน มาใส่เขาอยู่ก็งี้แหละ ขอโทษนะที่ฉันไม่ได้อยู่ช่วย โอ๊ยฉันเข้าใจอยากแกมันเด็กอนามัย กลับเกินเวลาไม่ได้ แต่พูดก็พูดเถอะนะ เก็บของทั้งคืนยังไม่เหนื่อยเท่าให้มายืนเข้าแถวตากแดดแบบนี้เลย ผิวเสียหมดแล้วเนี่ย ลลิตาบ่นแล้วมองไปรอบๆ เพื่อนๆเอากระเป๋าบ้างกระดาษบ้างมาบังหน้า เพราะวันนี้แดดแรงมากจริงๆ กว่าจะร้องเพลงชาติ สวดมนต์ตามมาด้วยครูเวรออกมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เสร็จ เสร็จแล้วก็เป็นคำศัพท์วันละคำทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เอาหน้าเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่ต้องเข้าแถวแล้ว กาปฏิทินรอเลยเนี่ย นรมนทำมือจูบปาก เพราะครูเดินมาทางนี้เพื่อมาเช็คทรงผมว่าใครย้อมสีผมหรือมัดผมไม่ถูกระเบียบกันบ้าง นับจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างนรมนกับธนาทิพย์ก็ไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เขาแวะไปหาเธอหลังเลิกเรียนทุกวัน โต้ตอบกันผ่านอีเมลในวันหยุด หัวใจของสาวน้อยที่เพิ่งเริ่มมีความรักผลิบาน นอนก็คิดถึงเขา กินก็คิดถึงเขา หลายครั้งที่เหม่อเวลาเรียนจนโดนอาจารย์ดุไปหลายที และลืมทำการบ้านอยู่หลายครั้งจนลลิตาแปลกใจ มน ฉันว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ ทำไมทำตาดุขนาดนั้น วันนี้แกลืมทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ สองวันที่แล้วแกก็ลืมเอางานมาส่งอาจารย์ แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มี ฉันลืมจริงๆ เดี๋ยวนี้นอนน้อยไปหน่อย นรมนแก้ตัวเสียงอ่อย แต่ลลิตาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ก็แล้วทำไมนอนน้อยล่ะ ตอนเรียนก็เหม่อ ก็ แกกับพี่ทิพย์มันเป็นยังไงกันแน่ วันก่อนฉันว่าฉันเหมือนเห็นพี่ทิพย์เดินเข้ามาในโรงเรียน บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันโกรธจริงๆด้วย ฉัน เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกนะ นรมนส่ายหน้า ลลิตาจึงถอนหายใจ แกไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันแค่อยากจะเตือนแกเรื่องพี่ทิพย์ เขาไม่ใช่คนเลวร้ายก็จริง แต่เขาเป็นผู้ชายกลางคืน คือจะอธิบายยังไงดี ผู้ชายที่ทำงานในผับอย่างเขาแถมยังหน้าตาดี มันก็ต้องมีผู้หญิงเข้าหาเยอะ ฉันไม่อยากให้แกเสียใจนะมน ฉันไม่ได้คบกับเขาซะหน่อย แกเห็นเขา ฉันไม่ได้เห็นเขา เข้ามาหาใครก็ไม่รู้ แน่นะ แน่สิ โล่งใจไปที พี่ทิพย์น่ะเขาก็ดี ไม่ใช่ไม่ดี แต่เขาไม่เหมาะกับแก จำคำฉันไว้นะมน เขาไม่เหมาะกับแก รู้แล้วน่าฉันไม่คิดอะไรกับเขาหรอกไปซื้อขนมกัน โอเค นรมนไม่กล้าบอกกับเพื่อนว่าตัวเองคบหากับธนาทิพย์จนถึงขั้นรับปากเป็นแฟนกันแล้วเพราะกลัวจะโดนสั่งห้ามดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าเธอกับเขาคบหากันธนาทิพย์ไม่ได้ไปหาเธอที่โรงเรียนอีกแต่นัดเจอกันวันหยุดบ้างเธอออกไปเจอที่ร้านไอติมหน้าโรงเรียนบ้างมีเวลาได้คุยกันไม่เกินยี่สิบนาทีแต่ละวันแต่วันนี้เธอรอเขาใกล้ถึงเวลาที่พ่อจะมารับแล้วเขาก็ยังไม่มา จะผิดนัดไม่เห็นเมลมาบอกกันเลย หญิงสาวร้อนใจพอดีกับที่บริพัตรวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา มน พี่เบศนรมนมีสีหน้าตกใจกับท่าทางของอีกฝ่าย มีอะไรไหมครับไม่ได้ไปกับฤทธิ์หรอ วันนี้ฤทธิ์กลับเองแต่ตอนนี้ไอ้ทิพย์มันฝากมาบอกว่ามันมาหามนไม่ได้ตอนนี้มัน พี่ทิพย์เป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้น นรมนเสียงสั่นเธอเห็นรอยเลือดบนเสื้อของบริพัตร เลือดเลือดใช่ไหมคะพี่เบศ ไอ้ทิพย์มันโดนดักตีหัวน่ะเพื่อนพาไปโรงพยาบาลแล้วแต่มันยังห่วงกลัวว่าเธอจะรอก็เลยให้พี่มาบอกก่อน โธ่ยังมีแก่ใจมาห่วงมนอีกเขาอยู่ไหนคะพามนไปหาเขาที นรมนแข้งขาอ่อนลืมไปแล้วว่าพ่อกำลังจะมารับ บริพัตรพยักหน้ารับแล้วพาเธอขึ้นรถออกไปด้วยกันพอถึงโรงพยาบาลเธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างตกใจเมื่อเห็นสภาพของเขาที่ฟกช้ำไปทั้งตัวปากเขาแตกยังมีเลือดซึมที่หัวคงจะแตกด้วยเพราะติดผ้าก๊อซพันรอบเขานั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าห้องฉุกเฉินหมอทำแผลให้เสร็จพอดี พี่ทิพย์ ทำไม อย่าร้องไห้สิพี่ยังไม่ตาย ใครทำพี่คะใครทำ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมันคงตีผิดตัว เขาบอกแล้วพยายามลุกขึ้นเธอจึงถลาเข้ามาประคอง ดีที่ไอ้เบสกับไอ้โจผ่านมาเจอไม่งั้นคงเจ็บกว่านี้ หิวไหม ยังไหวยังไงก็ต้องไหว เขายื่นมือมาลูบศีรษะเธอแล้วส่งยิ้มบางๆให้ มาแบบนี้ขอพ่อหรือยัง พ่อจริงด้วยหญิงสาวตาโตทำหน้าตกใจ ไอ้เบสแกรีบไปส่งมนก่อนป่านนี้พ่อมนคงเป็นห่วงแย่ละธนาทิพย์ออกคำสั่งกับเพื่อนนรมนสายหน้าดิกหันมาสั่งบริพัตรอีกคน ไปส่งพี่ทิพย์นะคะมนนั่งสองแถวไปได้ แน่ใจนะ ค่ะเรื่องพ่อมนจัดการเอง นรมนบอกจริงจังรอจนกระทั่งชายคนรักขึ้นรถออกไปแล้วจึงโบกมือเรียกสองแถวให้กลับไปที่โรงแรมตอนนั้นเธอเห็นพ่อเที่ยวเดินตามหาเธอกับนักเรียนคนอื่นๆพ่อคะ นรมนวิ่งข้ามถนนมาพอชานนท์หันมาเจอก็พรูลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก มนไปไหนมาพ่อหาจนทั่วโรงเรียนครูเขาก็วิ่งจนวุ่น ขอโทษค่ะพ่อ พอดีว่าเพื่อนมนไม่สบายอยู่โรงพยาบาล มนตกใจก็เลยไปเยี่ยมเพื่อน ลืมหยอดตู้โทรศัพท์ถึงพ่อนะคะ เอาเถอะ พ่อจะซื้อมือถือให้สักเครื่องแล้วกัน เผื่อจำเป็นต้องใช้โทรหาพ่อเวลามีธุระสำคัญ ไม่เป็นไรค่ะพ่อ โทรศัพท์มือถือแพงจะตาย มนกลัวทำหาย อีกอย่างครูคงไม่อนุญาต นรมนส่ายหน้าแล้วกอดแขนพ่อ กลับเถอะค่ะเดี๋ยวแม่เป็นห่วง งั้นก็แวะตลาดซื้อหอยแครงไปทำกับข้าวดีกว่า พ่ออยากกินอะไรแซ่บๆ เบียร์ยกโหลเป็นยังไงคะพ่อ รู้ใจจริงๆ นายอำเภอชานนท์หัวเราะพออกพอใจ นรมนโล่งใจที่พ่อไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร นรมนหน้าเจื่อนที่เห็นเพื่อนรักนั่งกอดอกหน้าบูดบึ้งไม่พูดไม่จา โกรธเมื่อรู้ว่าเธอแอบคบกับธนาทิพย์ เธอขยับไปไกลแต่ลลิตาขยับหนี เธอจึงกอดเอวเพื่อนอย่างประจบ ลิศ ฉันโกรธ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปิดเธอเรื่องพี่ทิพย์ ฉันก็แค่กลัวเธอห้าม นรมนเสียงอ่อย สีหน้ารู้สึกผิด รู้ดีว่าเพื่อนคงโกรธที่เธอโกหกเรื่องคบกับธนาทิพย์ ฉันห้ามก็เพราะหวังดี แต่ก็นั่นแหละ ของแบบนี้ใครเตือนมันก็ไม่ฟังหรอก คงต้องให้เธอเรียนรู้เอง อันที่จริงฉันก็รู้จักพี่ทิพย์แค่ผิวเผิน คนที่รู้จักเขาดีมากกว่าฉันก็คงจะเป็นเธอ เขาอาจจะดีก็ได้ ลลิตาถอนหายใจ ยอมหันกลับมาคุยกับนรมนเพราะน้ำตาที่คลอเอ่อนั่น เขาดีกับฉันมากเลยนะลิศ ฉันอยากให้แกลองให้โอกาสเขา เออ ดูให้ดีๆแล้วกัน อย่าทุ่มให้เขาเต็มร้อย อย่างที่บอกเขาว่ามันผู้ชายกลางคืน สาวๆสวยๆข้างกายมันเยอะ แกต้องมีภูมิต้านทานดีด้วยนะ ถึงจะอยู่กับเขาได้ เดี๋ยวพี่ทิพย์ก็เรียนจบ เขาคงไม่มีเวลาไปแล้วล่ะ อย่า หาข้อดีให้กันหมด ลลิตาตวัดค้อนให้เพื่อนรัก แกต้องไถ่โทษด้วยการเลี้ยงสติกเกอร์ฉัน ไปได้ที่ไหนล่ะวันนี้พ่อมารับ แกนี่เชย ร้านตู้สติกเกอร์เขามาเปิดใหม่หน้าโรงเรียนอย่า โอเค ไปก็ไป นรมนยิ้มกว้าง อะไรก็ยอมหมด ขอแค่เพื่อนหายโกรธ เลิกเรียนเธอกับลลิตาจึงตรงไปที่ร้านถ่ายสติกเกอร์ ซึ่งเป็นตู้สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตัวคนต้องมุดเข้าไป พอถ่ายเสร็จก็จะปริ้นออกมาเป็นสติกเกอร์รูปถ่าย ตอนนี้ที่โรงเรียนกำลังฮิต ใครไม่มีถือว่าเชยมาก สวยไหมอ้ายสวย ฉันจะเอาไปแปะไอ้ทั่วกระเป๋าพี่เบสเลย แกก็ด้วยนะ เอาไปติดให้หมด อีพวกสาวๆจะได้รู้ว่าพี่ทิพย์มีแกเป็นเจ้าของแล้ว เวอร์แล้ว ไม่เวอร์หรอกอย่า ของแบบนี้ต้องประกาศเอาไว้บ้าง ลลิตาสะบัดสติกเกอร์ทั้งรูปคู่รูปเดี่ยวออกไป แล้วแบ่งให้นรมน เธอมองรูปตัวเองแล้วยิ้ม ตั้งใจเหมือนกันว่าจะเอาให้ธนาทิพย์ไว้ดูต่างหน้า ถ้ามีโอกาสเธอจะชวนเขามาถ่ายรูปด้วยกัน ก่อนกลับแวะร้านจิปาถะหน่อยนะจะเอานิยายไปคืน เลยไปสามวันแล้วเสียดายค่าปรับ ลลิตาผู้มีไฟรักในดวงใจจึงอินกับนิยายเล่มละสิบสองบาทที่ทางร้านเช่าหนังสือปล่อยเช่าในราคาเล่มละหนึ่งบาท วันหยุดทีก็เหมาทีไปเป็นโหล มันสนุกหรอนิยายพวกเนี้ย สนุกสิ ไม่สนุกจะอ่านเหรอ แกน่ะมีแฟนแล้วก็ต้องหัดเอาไว้ซะบ้างนะ เพราะเขาเขียนว่านิยายสำหรับผู้มีไฟรักในหัวใจไง เออ จะลองดู รีบไปได้แล้วเดี๋ยวพ่อมา สองสาวแวะร้านเช่านิยายเป็นครั้งแรกที่นรมนเลือกนิยายมาสองสามเล่มไปทดลองอ่าน แต่ก็เลือกไม่ถูกว่าจะอ่านเรื่องอะไรดี ของบัวรินสิแกเหมาะกับแกเลิฟซีนเบาๆ ถ้าแกอยากได้แบบวิววิวอ่านไปหน้าแดงจิกหมอนไปแล้วก็นี่เปรมิกาเด็ด ลลิตาบอกอย่างรู้ดี เพราะเป็นขาประจำร้านเช่านิยายร้านนี้ไปเสียแล้ว ขอเบาๆดีกว่านะคะ นรมนเลือกมาสองสามเล่ม จ่ายเงินแล้วรีบกลับมารอพ่อหน้าโรงเรียน วันนี้ธนาทิพย์เข้ามาหาเธอไม่ได้เพราะมีทำรายงานกับเพื่อนในกลุ่ม อ่านแล้วก็อย่าลืมจินตนาการว่าตัวเองเป็นนางเอกแล้วมีพี่ทิพย์เป็นพระเอกด้วยนะ โดยเฉพาะฉากนั่นน่ะ บ้า นรมนอายจนหน้าแดงก่ำวิ่งปรูดออกไปเมื่อเห็นรถพ่อแล่นเข้ามา เธอขอให้พ่อแวะร้านขายไหมพรมหลังตลาด เพราะอยากถักผ้าพันคอให้ธนาทิพย์ อีกแค่อาทิตย์เดียวก็ถึงวันเกิดของเขาแล้ว เมื่อกลับถึงบ้านนรมนก็คลุกอยู่ในห้องนอนเป็นส่วนใหญ่ เพราะโหมถักผ้าพันคอให้เสร็จทันเวลา ตรงหน้าเต็มไปด้วยตะกร้าไหมพรมหลายสีและหนังสือสอนถักไหมพรม ดูแบบไปก็งงไปแต่ก็พยายามฝึกฝน ทั้งถักทั้งรื้อแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ หวังว่าพี่จะชอบนะพี่ทิพย์ นรมนยิ้มเอียงอาย ถักอย่างไรก็ไม่เหน็ดเหนื่อย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามของก็แค่ไร้เดียงสาค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ